กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวตาวันอีกแล้วในยามเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาวัน ชาแนล คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็สาวตาวันสิพาเข้าครัวตำถั่วกันอีกแล้วพี่น้อง โดยเพื่อว่าบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะก็ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยพี่น้องเลย โอเค ตำกันเลยพี่น้อง เข้าครัวตอนเที่ยงตำถั่วพี่มื้อนี้นะ นี่ ปาดถั่วลงเลยพี่น้องเอ้ย ตามมาชมฟังกันเนาะ จวด ขากล้องบ่สูงพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่เห็นเนาะ ได้ส่ำนี้ก็เอาละ
เข้าใจไหม
โดยพ่อแม่พี่น้องนี่ขั้นตอนตำแล้วเนาะ ขั้นตอนตำแล้วพี่น้องเอ้ย ตำถั่ว นี่ก็สิมีผักกาดเนาะกินกับ โดย มามามาบ่ไปสุขุสุขคนเนาะกินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทั้งหลายกินตำถั่วพี่น้องเอ้ยน่ะ
สบายดีป่าลุงมากินข้าวนำหลานนำเพื่อนเด้อ
บ่เห็น โดยตำถั่ว <laughs> คันเอาลงลุ่มมันบ่เห็นคนเนาะ โดย
อืม
แซ่บบ่
โดยแซ่บ
ต๊ดต๊ดผักกาดต๊ด
อืม
อืมหมักถั่วบดตึงมันบดเป็นน้ำเป็นในพี่ช่าง
อืมย่างผักบ่ร้อนต้นแห้งบ่
อืม
ตำก็สิแบ่งกันจังคันซับบ่ได้ก็บ่ได้
ก็สิซูนแล้วล้างผักบ่ร้อนอือ
เราจึงแล้วผมตามกิน
กิน
เพิ่นบ่ทั่ว
ยังกินได้
เอากินจะพักอย่างนี้นะ
อืมตั้งก็เลยฮะทั่วไปตำเลยว่าเออ
อืมล้างผักมันก่อนอย่าเอามากกว่า
มันก็ล่างอ่ะ
กินไปน้ำล้างไปน้ำเนาะ
น่าไปเฮ้ย
นี่อืมยาแล้ว
กินข้าวกับแม่อืม
แซ่บบ่คือสังเงนะบ่คือไปอีตู้นะคุณมันคือบ่แข็งแข็งเลย
อืม
เนาะให้ขึ้นตามเองพุ่น
อืม
ติดดิบมีบ่
บ่สมัครเธอหา
อืมหาเพิ่น มันบ่ได้หักแห้งๆอ่ะ
มาช่วย บาดแม่หมักทั่วไปเอาผ้าช่อยช่อย
อ่ะ
เนี่ย
หามีดซอยแล้ว
ฮัลโหลคุกกี้ ใช่เหรอ ให้ล้างตู้อ่ะแล้ว ให้ล้างตู้
อืมแซ่บพี่น้อง มีปิ้งไก่ให้แซ่บคักเนาะ ปิ้งไก่ปิ้งเขียด ปิ้งปลา
อืม บอกเลยนะ
มันอือมา
คุณก็ง่ายไหม คุณก็ง่ายไหมอืม
แล้วว่า
ก็ง่ายไหม
แม่คือบอกคนว่าคุณยัง
มันคือมันก็ อืม
คือไปขึ้น
เล่นนั่นต้องแซ่บก็ได้
เงิน มาอย่างกับเตอ มาอย่างกับเตอ
อืม
อะไร
หมา
อืม ไม่ขึ้นนะครับด้วย
อืม อืมอืม
ยาละยาละเขาไปกินเงินเตา
เนี่ย
ไม่แน่
ก็ไปขึ้นแห้งไหม
อืม แห้งเขาก็มักก็ได้กิน
ยังไปขึ้นไปไหน
เฮ้ยไม่เห็นจักนี่
กินก็ได้ กินแพะ
เออเออกินเดียว ให้ถึงหุ่นตักด้วย
ใส่ใบมันหน่อย
อืม
บ่เผ็ด ใส่สามมาก
ที่ไม่รู้
หากิน
เขาสิใส่ซีบ่ให้ใส่
นั่นมาเพชรมาพริกนะ
เราหาสีใส่บดนี่ มาเพชรเฉยแล้วไม่หึงเด้ ทับดิ
ใช่ไหม
เอา
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับการกินข้าวเที่ยงของสาวตะวันก็อิ่มแล้วเนาะโดยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีไหมลูก
สบายดี
อืม